Liverpool เล็งเสริมเซ็นเตอร์เกรดพรีเมียมนะฮะแทนที่โจเอล มาติฟ อะไรไงซาร่ายังไม่พร้อมแบตเตอรี่โกเมสหายหน้าไปไหน 5 ข้อจากการซ้อมมือแรกของ Liverpool ก่อนจะดวลกับทางด้านของเบิร์นลี เอาเรื่องไงหึงเกมฟุตบอลจ่อเพิ่มใบน้ำเงินลงดาบนักเตะยูฟ่าไม่เห็นด้วยนะ งานนี้ Liverpool เซ็งจิโก้เจ็บแล้วเจ็บอีกในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้าน Liverpool ตกเป็นข่าวสนใจที่จะคว้าตัวโตซินอาดราปราบิโอโยเซนเตอร์แบ็กฟูแลมมาร่วมบ้านผลบอลด้วยแบบฟรีๆในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อจะลงเล่นในโปรแกรมบอลฤดูกาลหน้าหลังนักเตะยังไม่ตกลงสัญญาฉบับใหม่กับทางด้านของฟูแลมจากการรายงานของ Express.cu เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสำหรับทางโตชินอาดาบาราบิโอโยเป็นนักเตะสัญชาติอังกฤษที่เติบโตมาจากด้านของอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ทว่าเจ้าตัวนั้นแจ้งเกิดไม่สำเร็จจนต้องย้ายมาลุยตารางบ้านผลบอลกับฟูแลมซึ่งที่ผ่านมาเจ้าตัวก็โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งเพียงแต่ว่าในระยะหลังมีการบาดเจ็บรบกวนบ่อยครั้งและก็ไม่ได้ลงสนามช่วยฟูแลมไปล่าผลบอลสดในครั้งนี้ส่วนทางด้านของ Liverpool งานนี้บอกได้เลยนะว่าก็ต้องหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่เข้ามาช่วยสร้างผลบอลนะฮะที่ดีในฤดูกาลหน้าเช่นเดียวกันเนื่องจากด้วยโจเอล มาติฟกำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์และไม่น่าได้รับสัญญาฉบับใหม่ ขณะที่ทางด้าน Liverpool ฟันจิลฟันไดก็อายุปาเข้าไป2 ปีแล้วนอกจากนี้อาดาบราบิโอโยเป็นนักเตะโควต้าโฮมกรนตามที่ทางด้านหงแดง Liverpool ต้องการกันอีกด้วยทางนี้โตชินอาดาบราบิโอโยยังมีโอกาสที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่นะฮะกับทางด้านของฟูแลมเช่นเดียวกันเพราะสโมสรกำลังพยายามอย่างหนักทว่าการย้ายออกไปหาประสบการณ์ใหม่ๆของเจ้าตัวนั้นก็ยังคงเปิดกว้างในครั้งนี้เป็นอย่างมากเลยนะ โดยกันที่ Liverpool ลืมความผิดหวังที่แพ้กับทางด้านของอาร์เซนอลในเกมลีกเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาและก็เดินหน้าทำการฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมสำหรับแมตช์พบกับทางด้านเบิร์นลีย์ที่สนามแอนฟิลด์ในวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์นี้หงแดงจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเก็บ 3 แต้มให้จงได้เพราะว่าหากพวกเขาพลาดกันอีกครั้งงานนี้โอกาสที่จะโดนแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็อาร์เซนอลพลิกแซงหน้าก็มีมากเลยทีเดียวดังนั้นแมตช์นี้เยอร์เกนคล็อปจำเป็นจะต้องเน้นลูกทีมให้กลับมาโชว์ฟอร์มแกร่งกันอีกครั้งหลังฟอร์มหลุดในแมตช์กับทางด้านของเจกันเนอร์อย่างไรก็ตามในการลงซ้อมในวันพฤหัสบดีสาวกเดอะคอปเองอาจจะรู้สึกนะฮะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักเพราะ Mohamed Salah ยังคงไม่สามารถจะลงซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทัพได้ขณะเดียวกันแล้วก็ยังคงมีนักเตะคีย์แมนบางคนที่ไม่มีชื่อในการซ้อมในครั้งนี้กันอีกด้วยโดยกันนี้เริ่มจากที่1กันก่อนก็แล้วกันยังไม่เห็นซาร่าซ้อมกับทีมเลยหนึ่งในความหวังของแฟนบอลก็คือการได้เห็นซาร่าฟิตสมบูรณ์แบบกลับมาไล่ล่าตาข่ายคู่แข่งในเกมช่วงสัปดาห์นี้แต่ดูเหมือนว่าความหวังของพวกเขายังต้องลุ้นกันต่อไปนะ บังโมเป็น1ใน7นะฮะผู้เล่นชุดใหญ่ที่ไม่ได้ลงสนามฝึกซ้อมในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โดยเหตุผลก็คือนักเตะยังคงอยู่ในโปรแกรมฝึกซ้อมส่วนตัวที่โรงยิม แต่ว่าสัญญาณในเชิงบวกก็คือนักเตะเพิ่งจะโพสต์ภาพผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสภาพร่างกายที่ฟิตเปรี๊ยะ ซึ่งงานนี้ King of Egypt ก็ไม่ได้ช่วยทีมใน 2 แมตช์สำคัญนั่นก็คือเกมถล่มสิงคราม chelsea และก็แมตช์แพ้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลแต่ว่าสำหรับทางเกมรับมือกับทางเบิร์นลี่เองยังไม่ชัวร์แต่ว่าสตาร์หมายเลข 11 จะได้มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่าไหม การนี้ต้องลุ้นกันต่อไปนะ จะมาคนที่ 2 ก็จะเป็นแบสรีโกเมชหายไปไหนสำหรับตอนนี้ต้องยอมรับเลยนะว่าเดอะเรดเจอวิกฤตผู้เล่นตัวหลักโดนโรคเดี้ยงเล่นงานมากมายล่าสุดนั้นเตียโก้อันคาทาร่าก็มาเจ็บซ้ำอีกรอบนะฮะ งานนี้ทำเอาทางคล็อปต้องกุมขมับอีกครั้งอย่างแน่นอน เตียโก้กับทางโดมินิกโซบ็อกสไลด์กล้ามเนื้อหลังต้นขาเจ็บ ไม่สามารถลงสนามซ้อมร่วมกับทีมได้ ขณะเดียวกันแล้วทางคอนเนอร์แบสรีก็ไม่ได้ร่วมซ้อมเนื่องจากว่ายังอยู่ในช่วงที่จำใจจากการที่ต้องสูญเสียคุณพ่อเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขณะเดียวกันเองโจโกเมสซึ่งได้รับอาการชื่นชมนะฮะเกี่ยวกับอย่างมากในการเล่นหลายตำแหน่งในแนวรับ โดยเฉพาะแบ็กซ้ายก็ไม่เห็นอยู่ในสนามซ้อมด้วยเช่นเดียวกัน โดยการหายไปของนักเตะยังคงไม่มีการเปิดเผยว่าเกิดจากอะไรในครั้งนี้ นอกจากนี้เจเกนคอฟเองยังก็ไม่ได้เปิดเผยอาการของโจเอลมาติฟที่เจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่า สเตฟานบาสติกเจ็บน่อง เบนสโต๊กหมอนรองเข่ายังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายอีกนานแสนนาน ต่อมาข้อที่ 3 ดาวรุ่งร่วมซ้อมกับทีมเพียบเลยนะ โดยการที่ทางด้าน Liverpool ผู้เล่นกองหลังของทางทีมและก็กองหลังหลายคนนั้นทำให้นายใหญ่ชาวเยอรมนีจำเป็นจะต้องดึงบรรดาผู้เล่นดาวรุ่งในแคดมี่เข้ามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ที่ AXA Training Center ซึ่งบรรดาหงน้อยวัยขบพอกก็ไม่ว่าจะเป็นทางบ๊อบบี้คลาร์กเจมส์แมคคอนเนลและก็แคชกอร์ดอนซึ่งพวกเขาก็เคยลงเล่นให้กับทางทีมชุดใหญ่มาแล้วและก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซ้อมกับทีมชุดใหญ่อย่างต่อเนื่องขณะที่ดาวรุ่งเพื่อนร่วมรุ่นอย่างทางบรูวิส อาคูมัส เจเดนเนช คาลัม สแคนนอช เทร เอนโดนี และก็คอนเนล มิสเคีย นันทวันฮอตใกล้ก็ได้รับโอกาสทางด้านของบอสให้ร่วมฝึกซ้อมกับแข้งซีเนียร์ด้วย ซึ่งแน่นอนนะว่าทางด้านของโอกาสทองสำหรับพวกเขาที่จะได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากพวกรุ่นพี่และหากทำผลงานได้ดีก็มีลุ้นที่จะก้าวขึ้นไปเป็นตัวหลักเหมือนกับทางด้านแบตเตอรี่จาเรคอนซ่าหรือว่าทางเทเดสเตอร์อาโนก็เป็นได้ในครั้งนี้นะ ต่อมาข้อที่ 4 เอนโดกลับมาลุยเต็มสูบอีกครั้ง ในช่วงที่ทาง Liverpool ไม่มีวัตรุเอนโดผลงานของทีมก็อาจจะไม่ได้รับสัมอะไรมากมายนัก แต่มันทำให้คล็อปมีตัวเลือกน้อยในแดนกลาง และก็ส่งผลให้ด้านอเล็กแม็กอลิสเตอร์ต้องรับภาระหนักอยู่คนเดียว สำหรับปัจจุบันเนี่ยแค่แข้งจากแดนอาทิตย์อุทัยกลับมาร่วมทัพเดอะเรดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติญี่ปุ่น ซึ่งไปไม่ถึงฝั่งฝันเมื่อแพ้อิหร่านตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกเอเชียนคัพที่ประเทศกาตาร์ต้องบอกได้เลยนะว่าเอนโดกลับมาทันเวลาพอดิบพอดี เพราะที กำลังเจอวิกฤตการแผงมิดฟิลด์ต่อเนื่องจากทางด้านของโซบกไรและก็เตียโก้โดนรถเดี้ยงเล่นงานดังนั้นในแมตช์กับทางด้านเบิร์นลี่แน่นอนครับคงใช้งานดาวเตะเลือดบูชิโดทันที และคงทำให้แดนกลางของทีมนั้นมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้น สุดท้ายข้อที่ 5 นะผม งานนี้ใครจะแทนโกนาเต้ได้โดยแม้ว่าทางอิบราฮิมาโกนาเต้จะร่วมฝึกซ้อมกับทีมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาก็ตาม แต่เขานั้นหมดสิทธิ์ช่วยต้นสังกัดอย่างแน่นอน เนื่องจากติดโทษแบน1แมตช์จากการโดน2ใบเหลืองในเกมบุกไปแพ้อาร์เซนอลช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งสตาร์ชาวฝรั่งเศสรายนี้กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม แม้ว่าในเกมกับทางด้านของอาร์เซนอลนะฮะอีกบูก็ทำผลงานได้ดี แต่ว่าน่าเสียดายที่มาดันพลาดโดนไล่ออก นั่นก็ทำให้ครับต้องทำการบ้านอย่างหนักนะฮะ ว่าใช้งานใครคู่กับทางด้านของเฟอร์จิฟันไดในครั้งนี้ ถ้าตามหน้าสื่อคงหนีไม่พ้นคอนซ่าซึ่งเป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งที่ได้รับโอกาสจากทางบอส และก็แสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในรายการนี้ แต่ก็ไม่แน่นะฮะถ้าทางโกเมสไม่มีปัญหาอะไร และสามารถกลับมาซ้อมกับทีมได้ในวันศุกร์นี้ งานนี้อาจจะได้เห็นเขาจับคู่กับด้านกับกัปตันชาวดัช และก็เอนดรูโรเบร์ตสันกลับไปยึดแบ็กซ้ายเหมือนเดิมในครั้งนี้อีกครั้งก็เป็นได้ อะไรยังไงเดลี่เทเลกราฟเผยบอร์ดสมาคมฟุตบอลนานาชาติหรือว่า IFAB มีแนวโน้มที่จะเพิ่มกติกาใหม่ด้วยการอนุมัติให้ผู้ตัดสินมีสิทธิ์ลงดาบนักเตะด้วยใบน้ำเงินเพิ่มเติมจากใบเหลืองและก็ใบแดงได้ในการประชุมพิจารณาในวันศุกร์ที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยว่า IFAB ซึ่งมีสิทธิ์คาดในการพิจารณาเปลี่ยนแปลงกฎกติกาในเกมฟุตบอลแสดงท่าต้องการจะเพิ่มใบน้ำเงินมาให้ท่านเปาได้ใช้ในการควบคุมการแข่งขันเพิ่มเติมจากใบเหลืองและก็ใบแดงโดยใบน้ำเงินถูกกำหนดให้ใช้กับนักเตะที่ทำฟาวล์ คู่แข่งด้วยการตัดเกมรุกในจังหวะที่มีสิทธิ์ทำประตูแต่ว่าก็ไม่ได้เข้าปะทะอย่างรุนแรงถึงขนาดที่เป็นใบแดงในครั้งนี้และนอกจากนี้ใบน้ำเงินเองใช้ในการลงดาบพ่อค้าที่ใช้วาจา หยาบคายต่อทางผู้ตัดสินโดยนักเตะที่ได้ใบน้ำเงินนั้นจะต้องออกจากสนามไปนั่งอยู่ซุ้มม้านั่งสำรอง10 นาทีก่อนจะกลับมาได้ในครั้งนี้นอกจากนี้เทเลกราฟเสริมรายละเอียดด้วยว่านักเตะที่ได้ใบน้ำเงิน2ใบจะถูกไล่ออกเช่นเดียวกับการได้ใบแดงและในกรณีที่พวกเขาได้ใบเหลืองและใบน้ำเงินอย่างละใบก็จะโดนไล่ออกเช่นเดียวกันขณะเดียวกันก็มีการเปิดเผยว่ากฎใบน้ำเงินจะนำมาทดลองใช้ในช่วงซีซั่นหน้าซึ่งอาจจะเป็นเกม FA คัพทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงอย่างไรก็ตามอเล็กซานเดอร์เชฟฟรินประธานสมาพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าแสดงความไม่เห็นด้วยที่เกมลูกหนังจะมีใบน้ำเงินมาสร้างความยุ่งเหยิงขณะที่มีใบเหลืองกับใบแดงให้ท่านเปาได้ใช้จัดการนักเตะอยู่แล้วในขณะนี้ มันไม่ได้เป็นเกมฟุตบอลต่อไปแล้วเชฟฟรินได้เอ่ยในครั้งนี้นั่นเองนะ และข่าวที่คุณในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ